หนังห่านกับมันห่าน เอาไว้ต้มข้าวให้หมา มันเยอะจริงๆห่าน เอาไม่เอามันเยอะจัด แต่พูดถึง ถ้าคนกินเขาก็จะตัดเอาไปเจียวเหมือนน้ำมันหมูอ่ะ นี่ดูหนาหนา ฮะ เหมือนมันหมูแล้วเนาะ หนาความหนา อันนี้ขนาดกินข้าวสาลีนะ ข้าวสาลีบดใช้เครื่องบดนะ อาหารเขานะ แล้วก็หญ้าที่เขาเดินออกมากินตามมันขึ้นอย่างเงี้ย ดู ไม่แปลกใจทำไมฝรั่งเขาถึงอ้วนกันเร็ว ข้าวสาลีเนาะดู โห อ้วนตักเลยอะ ดูไขมันดิ ฝรั่งนี่มีไขมันเร็วเนาะ ข้าวสาลีมันอ้วน อ้วนกว่าข้าวสวย ข้าวเจ้าของเรานะ ดูมันนี่ เหมือนมันหมูเลยอะ นี่คือมันห่าน มันกับหนัง